หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก
สวัสดีค่ะ แน่นอนว่าเจอหน้าแพรเนี่ยแพรมาพร้อมกับเรื่องราวของความอร่อยในรายการ Food Diary by CP ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ แพรมีร้านอร่อยมาฝากชาวออฟฟิศค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกเลย แพรอยู่ริมถนนวิทยุค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เขาเป็นคาเฟ่เอาใจใส่ healthy ค่ะ กับร้านนี้เลย Vistacafe ค่ะ Vistacafe เนี่ยเขาเป็นคาเฟ่เอาใจสาย healthy ค่ะ สาย healthy เนี่ยไม่จำเป็นต้องกินผักอย่างเดียวนะคะ กินเค้กก็ได้จ้า นี่ เพราะว่าเค้กหรือว่า Product ของที่นี่นะคะ เขาทำมาจากแป้ง spelt ออร์แกนิกค่ะ แป้ง spelt ออร์แกนิกเนี่ยเขานำเข้ามาจากเยอรมันค่ะ ซึ่งมีไฟเบอร์สูงกว่าแป้งสาลีทั่วไปด้วยนะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพร
โอ้โหคุณวิค่ะ อย่างที่แพรบอกคุณผู้ชมไปว่า Vista Cafe ของเราเนี่ยเป็น Healthy and Tasty Cafe
ใช่ค่ะ
อยากจะให้เล่าความเป็นมาหน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆ ปีนี้เราก็ตั้งมาสักวันนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ค่ะ เราเป็นเบเกอรี่แห่งแรกที่ใช้แป้งสเปลออร์แกนิกในการทำทุกเมนูของเราเลยค่ะ ตั้งแต่ขนม อาหาร พาย คุกกี้ ครัวซอง ทุกอย่างจะใช้แป้งตัวนี้หมดเลยค่ะ มันเป็นแป้งที่ทุกกรุ๊ปเลือดสามารถรับประทานได้ ย่อยง่าย ไม่สะสมในร่างกายนะคะ แล้วก็มีโปรตีนและไฟเบอร์ที่สูงด้วยค่ะ
แน่นอนเนาะว่าคาเฟ่ก็ต้องมีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเนี่ยเรามีอะไรบ้างคะ
อ่าเราก็จะแบบจุดเด่นของเราก็จะเป็นน้ำผักแบบต่างๆนะคะอันนี้เป็นตัวใหม่เป็น kale kale burst นะคะก็เป็นผักเหมือนสุดยอดผักที่มีคุณสมบัติที่ดีมาก มีประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็มีกาแฟออร์แกนิกก็เป็นกาแฟที่ได้รับการรับรองจาก ยู เอส ดี เอ นะคะ
มาถึงเบเกอรี่บ้างค่ะ เบเกอรี่นี่ โอ้โห Vistacafe เขาโด่งดังมากเลยนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตรงหน้าเรามีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อค่ะ อันนี้จะเป็นเค้กขายดีของเรานะคะ จะเป็นเค้กแครอทนะคะ ซึ่งเราจะมีเนื้อแครอทอยู่ในตัวเค้กเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นวอลนัทข้างใน แล้วก็เป็นครีมชีส เราใช้ฟิลาเดลเฟียครีมชีสนะคะ เป็นคิดว่าเป็นหนึ่งในตัวที่คนที่ทำเบเกอรี่มักจะใช้กัน
แล้วอย่างเค้กก้อนนี้ก็คือใช้เป็นแป้งสเปลอออร์แกนิก
ใช่ค่ะ เป็นเค้กมะพร้าว เป็นแป้ง
ค่ะ
gluten free นะคะ เราใช้จากข้าวหอมมะลิออร์แกนิกค่ะ
ทั้งตัวเนื้อแล้วก็ตัวน้ำมะพร้าวเองค่ะ ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง ซี พี เลย มั่นใจเลยว่าหอมหวานแน่นอน
อันนี้เป็น French apple tart นะคะ ตัวนี้เราใช้ตัว puff pastry ที่เราทำเองจากแป้ง spelt ออร์แกนิกเหมือนกัน
มาถึงอาหารคาวกันบ้างค่ะ
ค่ะเป็นอร่อยง่ายๆแบบแซนด์วิชนะคะ หรือครัวซอง
ค่ะ
ตัวนี้เราก็เป็น spelt เหมือนกันนะคะ หรือแป้งครัวซองอันนี้เราก็รีดกับเนยสด อันนี้ก็เป็นลาซานญ่าหมูค่ะ แป้งพาสต้านะคะ จะเป็นแผ่นลาซานญ่าหรือเส้นเฟตตูชินี่เราก็รีดเองนะคะ ใช้แป้ง spelt เหมือนกัน แล้วก็ผักเนี่ยก็เป็นผักออร์แกนิก อันนี้เป็นซอสเฟตตูชินี่ไก่นะคะ ซึ่งเราจะใช้อกไก่มาสับเอง
โหคือแพรชอบมากเลยอ่ะ ที่ร้านนี้คือเขาใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เนื้อหมูและไก่เราก็เลือกของ ซี พี นะคะ เพราะว่าเรามั่นใจในความสะอาด มั่นใจได้ค่ะ
อ่าแล้วที่สำคัญนะคะ ทั้งหมูสดและไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะ เขาเลี้ยงด้วยอาหารที่เสริมโปรไบโอติกค่ะ รวมถึงไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่สดตรา ซี พี ที่นำมาทำทั้งเบเกอรี่แล้วก็อาหารคาวทั้งหลายเนี่ยก็คือจากทาง ซี พี ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นไข่ไก่ที่ได้จากแม่ไก่สายพันธุ์คัดพิเศษค่ะทำให้ไข่ไก่ของ ซี พี เนี่ยมีคุณภาพกว่าแม่ไก่ทั่วๆไปค่ะ
อืมค่ะ
และสำหรับสาขานี้นะคะ พิเศษมากๆเลยสาขาถนนวิทยุเนี่ยนอกจากจะมี Vistacafe แล้วชั้นบนเนี่ยเรายังมีเป็น Vista Kitchen ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นร้านอาหารตามกรุ๊ปเลือดแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ เราเปิดมาปี สองพันสาม ค่ะ เป็นห่วงลูกค้า แล้วก็อยากให้ลูกค้าวิลสุเนี่ยค่ะ ได้รับประทานสิ่งที่ดี คุณภาพที่ดี แล้วก็ย่อยง่าย เสริมภูมิคุ้มกัน ระบบขับถ่ายทุกอย่างเลยค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าอาหารที่เหมาะกับคนกรุ๊ปเลือดนั้นๆ
ใช่ค่ะ นั้นๆค่ะ ซึ่งในแต่ละเมนูมันมีสี่กรุ๊ปเลือดนะคะ เราก็ต้องมีถึงสี่สูตรเลย
ค่ะ
ที่เราจะคัดสรรเนื้อสัตว์ ผักผลไม้นะคะ ที่เหมาะสมของแต่ละกรุ๊ปเลือดค่ะ ก็จะมีที่สาขาวิทยุกับสาขาลาดพร้าวค่ะ
แล้วนอกจาก Vista Kitchen ตอนนี้เรามีโปรเจกต์อะไรอีกคะ
ค่ะ เพิ่งสักเดือนที่แล้วค่ะ เราเพิ่งออก Vista V มานะคะ เป็นอาหารสไตล์สตรีทฟู้ด ทานง่ายๆ เป็นแบบ เทคเอาเวย์ ค่ะ วัตถุดิบเดียวกันกับ Vista Kitchen เนื้อสัตว์ต่างๆ น้ำมันรำข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ของดีทั้งหมดค่ะ
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ Healthy and Tasty ค่ะ สามารถมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ มีทั้งหมดกี่สาขาเอ่ย
มีสิบห้า สาขาค่ะ ก็จะมีทั้งในโซนออฟฟิศแล้วก็ในห้างสรรพสินค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สั่งผ่านแอป Delivery ได้เลยนะคะ ทั้ง Grab ไลน์ แมน แล้วก็ Shopee Food ค่ะ
สำหรับใครที่มาที่นี่นะคะที่ Vistacafe เนี่ยเขามีเป็นแป้งสำเร็จรูปด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบ mix แล้วก็แบบ frozen ค่ะ สามารถที่จะพร้อมหยอดเลยค่ะ ตักแล้วหยอดได้เลย ก็มีหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็อยากจะเก็บนานหน่อย
นี่
ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ ก็ซื้อแบบแป้ง mix ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณวีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแพรวนะคะ
เอาละค่ะ ได้เวลาชิมของแพรแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี คือน่ากินไปหมดเลยคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่า คนที่เขาสามารถกินของคาวจบแล้วเนี่ย ต่อให้เราจะอิ่มแค่ไหน เราก็ยังสามารถกินของหวานต่อได้ ไม่ได้แปลว่าเราเป็นเด็กอ้วนนะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย เวลาเรากินอาหารคาวค่ะ เราจะรู้สึกได้ของความเค็มใช่ไหมคะ สมองในร่างกายเนี่ยค่ะ เลยสั่งการว่าเราอยากได้ของหวานค่ะ เหมือนเวลาที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมต่อให้เราจะอิ่มแค่ไหนแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถสั่งของหวานมาได้ค่ะแพรจะเริ่มที่เค้กแครอทค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในเค้กก้อนนี้ค่ะมี texture เยอะมากเลยนะ มีทั้งแครอทใช่ไหมคะ มีวอลนัทเนาะทุกอย่างกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยค่ะ คือไม่จืดนะ คุณผู้ชมอันนี้ต้อง confirm เลยนะว่าของ healthy เนี่ยไม่จำเป็นต้องจืดนะคะ เขาแนะนำให้ลองตัวช็อกโกแลตค่ะ เพราะว่าเป็นช็อกโกแลตจากเบลเยียมเลย อร่อย ตัวแป้งค่ะก็เป็นแป้ง spelt ออร์แกนิกด้วยค่ะ คำแรกไปคือบอกเลยว่าหอมชีสมากค่ะ ย่อยง่ายเนาะไฟเบอร์เยอะค่ะ ที่สำคัญไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยเพราะว่าจะไม่อ้วนนะคะ มาถึงอีกหนึ่งเมนู signature ของที่นี่ค่ะ ข้าวยำสามสี ซึ่งข้าวยำก็ต้องมีน้ำบูดูค่ะ รสชาตินะคะก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ แล้วก็มีความหอมของตัวเครื่องที่ใส่มาค่ะ ที่สำคัญคือข้าวสามสีอะค่ะ texture ก็จะแตกต่างกันไป ต้องลองมาชิมเองคุณผู้ชม อร่อยค่ะ
กุ้ง ซี พี Pacific หวานเนื้อแน่นแค่ลวกก็อร่อย ลองเลย
สำหรับร้านนี้นะคะมาเอาใจชาวออฟฟิศที่อยู่ย่านพระรามเก้าค่ะ แพรจะพามาอีกหนึ่งร้านค่ะ ที่ทั้งสะดวกอิ่มง่ายและอร่อยเร็วค่ะ กับร้านนี้เลยเบอร์เกอร์สัญชาติไทย Papa's Burger ค่ะ
ค่ะ Papa's Burger นะคะ เป็นแบรนด์เบอร์เกอร์น้องใหม่ค่ะ ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างเบอร์เกอร์สัญชาติไทยค่ะ ให้โด่งดังถึงระดับโลกค่ะ โดยมีจุดเด่นนะคะ นั่นก็คือเรื่องกุ้งและปลาของไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอิญแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ เป็นเถ้าแก่ร้าน Papa's Burger ค่ะ
นี่ Papa's Burger บอกที่มาที่ไปหน่อยค่ะทำไมถึงต้องเป็น Papa's Burger คะเห็นบอกว่ามันเกี่ยวกับสายมูด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดิมทีใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์เกอร์คิงก็จะแบบเป็น king ใช่ไหมแมคโดนัลล์ก็จะเป็นตัวตลก เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ งั้นเราเป็นพ่อแล้วกัน เป็นเบอร์เกอร์ที่แบบพ่อทำให้ลูกอะไรประมาณนี้ แล้วคำว่าพ่อในภาษาจีนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นปาป้า ใส่ความมูเข้าไปตรงที่ว่าคำว่าปลาค่ะ ในภาษาจีน เออ มันแปลว่าเลขแปดเนาะ ก็เลยเอามาเป็นปาป้าเบอร์เกอร์นั่นเอง
แล้วร้านของเรานี่คือมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างคะ
เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่แบบมีจุดเด่นเรื่องกุ้งและก็ปลาค่ะ
แล้วที่บอกว่ากุ้งเป็นไฮไลท์คือตัวเมนูไหนเอ่ย
ชิวโอชิมเบอร์เกอร์ค่ะ
ค่ะ
ขนมปังของเราจะใช้ Brioche bun เบอร์เกอร์สูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ซึ่งจะมีความหอมและมีความนุ่ม
ค่ะ
เป็นพิเศษ ส่วนตัวกุ้งนะคะ มีความแน่นเนื่องจากว่าเราใช้กุ้ง ซี พี Pacific Shrimp อะค่ะ
โอ
ก็จะมีค้วามแน่นมีความแบบหวานมากกว่ากุ้งทั่วไป
อ่าเพราะว่าแบบสดมากๆเนอะแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวก็จะแบบเบิ่มๆเลย
กัดทุกคำก็คือได้เนื้อกุ้งแน่ๆใช่ใช่
ก็คือเป็นเนื้อกุ้งเต็มๆคำเลย
นอกจากนั้นก็จะมีชีสค่ะ ชีสของเรานำเข้าจากเยอรมันค่ะ ก็เป็นเชดดาร์ชีส
แล้วก็มีน้ำราดด้วยน้ำราดคืออะไรเอ่ย
ใช่ น้ำราดจะเป็นซอสปาป้าค่ะ เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
เอาเป็นของทางร้านเลย
ใช่
ว้าวเดี๋ยวต้องชิมแล้วว่ารสชาติยังไงแล้วนอกจากเบอร์เกอร์กุ้งค่ะมีเบอร์เกอร์อะไรอีกคะ
<laughs> ก็จะมีเบอร์เกอร์หมูค่ะ คุโร pork burger ค่ะ
คุโร pork burger ถ้าแพรเดาใช้หมูดำซีพีคุโรบุตะใช่ไหมเอ่ย
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
เพราะเอาจริงๆเราไม่ค่อยเห็นนะคะที่ใช้หมูดำคุโรบุตะมาเป็นไส้เบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ
เนาะทำไมเราถึงเลือกใช้หมูดำซีพีคุโรบุตะคะ
เพราะว่าหมูดำของ ซี พี มันจะมีความหอมในตัวของมันนะคะ และอีกอย่างมันก็ยังมีความนุ่มลายชั้นไขมันของหมูดำคุโรบุตะค่ะ มันคล้ายคลึงกับของเนื้อวัวค่ะ
ค่ะ
ทำให้มีความนุ่มมากเป็นพิเศษ
นะเพราะว่ามีมันแทรกนะก็จะมีความนุ่มความจุยซี่นะคะพอกินคู่กับเบอร์เกอร์นะ ฟิน
อร่อยเลย
อร่อยแน่นอนแล้วเห็นบอกว่า เรามีเมนูใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเมนู plant-based ค่ะ
ก็คือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัติเนาะหรือว่ารักสุขภาพอย่างที่บอกเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเลยเป็น
รักสุขภาพ
plant based โอ้โหเบอร์เกอร์เพียบเลย นี่ก่อนกินนะคะ แพรมี trick บอกลักษณะการกินเบอร์เกอร์มาฝากด้วยค่ะ จะมีคนสองประเภทค่ะคุณผู้ชม คือคนที่หยิบก้อนเบอร์เกอร์ขึ้นมานะ แล้วก็กัดคำใหญ่ ๆ ค่ะ หรือว่าจะต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยกินค่ะสำหรับแพรนะคะ แพรเดี๋ยวเป็นคนที่กินแล้วกัดคำใหญ่ ๆ เลยค่ะ เพราะว่าได้อารมณ์กว่าแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยกว่าค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนที่กล้าเสี่ยงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์เลย ที่สำคัญเนี่ยเวลาทำอะไรก็มักจะทุ่มสุดตัวค่ะ และสำหรับคนที่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนกินนะคะ เขาบอกว่าเป็นนักคิดค่ะ เป็นคนที่มีความฝันเป็นของตัวเอง แล้วก็มักจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ความฝันนั้นเป็นจริงค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมเบอร์เกอร์กุ้งกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อื้อหืออร่อยมากค่ะ อย่างที่เขาบอกเลยนะว่าตัวขนมปังเบอร์เกอร์ค่ะ ก็จะมีความนุ่มความหอมนะ แล้วก็ตัวกุ้งค่ะคุณผู้ชม ทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้กุ้ง ซี พี Pacific ใช่ไหมคะ เนื้อกุ้งเนี่ยก็จะมีความแน่นมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเรายังได้รสชาติหวานจากตัวกุ้งค่ะ แล้วกัดไปทุกคำค่ะ เจอกุ้งทุกคำจริงๆ มาลองอีกเมนูหนึ่งค่ะ เป็นเบอร์เกอร์หมูกับเมนูคุโร pork ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าเขาใช้หมูดำ ซี พี คุโรบุตะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่าว่าเวลาหมูดำ ซี พี คุโรบุตะมาทำเป็นไส้เบอร์เกอร์แล้วจะเป็นยังไง สำหรับคุโร pork นะคะ พอเขานำหมูดำ ซี พี คุโรบุตะอะค่ะมาทำเป็นไส้ทำให้ตัวไส้ของเบอร์เกอร์เนี่ยมีความจุยซี่ค่ะ มีความฉ่ำของตัวเนื้อหมูเองนะคะ แล้วก็มีความหอมที่เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของหมูดำ ซี พี คุโรบุตะค่ะ สำหรับเมนู plant based นะคะ เป็นเมนูทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะ หรือว่าทานมังสวิรัติ คืออร่อยเหมือนเนื้อสัตว์เลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นพืชที่อร่อยอย่างเนื้อค่ะ แล้วสำหรับเบอร์เกอร์ที่นี่นะคะ แน่นอนว่าก็มีเป็นเซตค่ะ เราสามารถเลือกได้ระหว่างเฟรนช์ฟรายธรรมดานะคะ หรือว่าจะเป็น sweet potato ค่ะ ซึ่ง sweet potato ของที่นี่นะคะเขานำเข้าจาก ยู เอส เอ ด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะร้าน Papa's Burger นะคะ ปัจจุบันมี สอง สาขาค่ะ สาขาแรกอยู่ที่ฟอร์จูนทาวน์ชั้น หนึ่ง นะคะ ตรงข้ามกับ Starbucks ค่ะ อีกสาขาหนึ่งนะคะ ก็คือสาขาอารีค่ะ โดยลูกค้าสามารถสั่งผ่านช่องทาง Delivery Partner ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ โดยลูกค้าสามารถแอดไลน์ Official Account ของทางร้านได้นะคะ ก็คือ at p a p a s b u r g e r Papa Burger ค่ะ ทางร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Food Diary by CP ค่ะ เพียงท่านผู้ชมนะคะ ระบุว่าดูมาจากรายการ Food Diary by CP และแอดไลน์ Official Account ของทางร้านค่ะ ก็รับเลยนักเก็ตหนึ่งที่จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ
ไส้กรอก ซี พี ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
แล้วร้านนี้ค่ะ เอาใจชาวออฟฟิศย่านอโศกค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ แพรจะพามากินข้าวแกงกะหรี่ที่ถูกปากคนไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าท็อปปิ้งของเขาเนี่ยรสชาติจัดจ้านมากๆเลยค่ะ กับร้านนี้เลย Freddie RiceCurry ค่ะ อย่างที่แพรบอกค่ะว่าแพรจะพามากินอาหารเอาใจชาวออฟฟิศที่อยู่ย่านอโศก แล้วตอนนี้เนี่ยแพรก็นั่งอยู่กับพี่โอ๊คเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหพี่โอ๊คค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าแพรเนี่ยแอบเข้าไปดูในเพจของทางร้าน
ครับผม
ซึ่งจะมีการโปรโมทที่แบบว่าเข้ากับกระแส
ใช่ครับเอ่อพยายามที่จะเล่นทางด้านข่าวของทั่วๆไปตอนนี้ให้มากที่สุดครับผม
สร้างสีสันความบันเทิงนะคะ
ใช่ครับผม
โอเคเรามาถามกันเรื่องคอนเซปต์ของร้านดีกว่าค่ะว่าร้านเราเนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงคะทำไมข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยถึงจะมีรสชาติจัดจ้านได้
เกิดจากการที่ว่าเป็นคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วเป็นปกติในเมื่ออาหารญี่ปุ่นพวกแกงกะหรี่ส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องท็อปปิ้งทั้งหลายของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเมนูทอดซึ่งพอทานแล้วเนี่ยมันจะทานได้ไม่บ่อยไอเดียขึ้นมาว่าโอเคลองเปลี่ยนท็อปปิ้งสไตล์ไทยที่คนทั่วไปสามารถทานได้ครับ
เป็นเหมือนกับข้าวคุณผู้ชมลองนึกสภาพแบบเราไปร้านอาหารตามสั่งค่ะแล้วเราเนี่ยสั่งข้าวกับกับข้าวที่เราคุ้นเคย
ถูกต้องครับ
แต่สำหรับร้านนี้เนี่ยก็คือเขาเพิ่มซอสแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นเข้าไป
ถูกต้องครับผมซอสแกงกะหรี่ของเราเนี่ยจะมีพิเศษก็คือจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ทานมังสวิรัติหรือทานเจทานได้ง่ายครับผม
รสชาติเนี่ยไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปด้วย
ถูกต้องครับผมก็คือจะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยของทางผลไม้นะครับผมแล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อยของตัวเครื่องเทศครับ
แล้วสำหรับซอสแกงกะหรี่อะค่ะ สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดเนี่ยความเผ็ดเริ่มต้นของเราคือระดับศูนย์ครับถ้าเป็นคนที่ทานเผ็ดเนี่ยสามารถเพิ่มระดับความเผ็ดได้ตั้งแต่หนึ่งจนถึงห้าสถิติของร้านเราเนี่ยที่มีคนทานเผ็ดมากที่สุดคือระดับยี่สิบครับคุณแพรครับ
ยี่สิบเลยเหรอคะ
ยี่สิบเลยครับคุณแพรครับ
โอ้โห
ก็คือตัวน้ำแกงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเลยครับแล้วคุณลูกค้าก็บอกว่าอร่อยมากด้วยนะครับอยากลองไหมครับ
แพรขอเป็น beginner ก่อนแล้วกันเนอะ <laughs> อันนี้เบอร์อะไรคะ
อันนี้เบอร์ศูนย์ครับคุณแพร
เบอร์ศูนย์ ที่นี่ก็คือมีเมนูสำหรับคนทานมังสวิรัติด้วยสิคะ
ถูกต้องครับอย่างเช่นอันนี้เป็นเมนูเฉพาะสาขาอโศกเท่านั้นนะครับก็คือจะมีเป็นหมูกรอบ plant-based ของมิซิโร่ครับผมพวกพริกเกลือ
คืออยากจะให้คุณผู้ชมเห็นก่อนนะว่าสองจานนี้เป็นหมูกรอบทั้งคู่นะ อันนี้เป็นหมูกรอบจริงๆ
อยู่แบบจริงๆครับผม
ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหมูกรอบมิสซีโร่
ถูกต้องครับ
อุ้ยคือแบบเห็นจากภายนอกแทบไม่ต่างเลยค่ะ ซึ่งทางร้านเนี่ยก็ใช้เป็นมิสซีโร่
ถูกต้องครับ
ของทาง ซี พี ด้วย
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้มิสซีโร่ของ ซี พี คะ
มิซิโร่ของทาง ซี พี เนี่ยได้ทางคุณภาพที่ดีครับผมแล้วก็รสชาติอร่อยคือลองมาหลายยี่ห้อแล้วครับผมแล้วก็คือมาจบที่มิซิโร่ครับเพราะให้รสชาติอร่อยแล้วก็ไปทอดแล้วมันกรอบกว่าเจ้าอื่นครับ
คือมิสซีโร่ของ ซี พี อะค่ะ เขาให้รสชาติแบบพืชที่อร่อยอย่างเนื้อเลยค่ะ
ถูกต้องครับเหมือนเหมือนหมูกรอบจริงๆเลยครับลองคุณแพรลองทานได้นะครับ
อ่าเดี๋ยวแพรลองทานค่ะ มีเป็นในสไตล์ไข่ข้นนะคะ มีเป็นสไตล์ข้าวห่อไข่เนาะแล้วก็มีเป็นแบบ
ใช่ครับ ไข่ออนเซ็น
ไข่ออนเซ็นโหเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
แล้วนอกจากข้าวแกงกะหรี่เนี่ย ที่นี่ก็ยังมีเป็นเหมือน appetizer ด้วย
ใช่ครับก็คือนอกจากเป็นเมนูจานหลักเนี่ยก็จะมีเป็นเมนูเกี๊ยวซ่านะครับเกี๊ยวซ่าซอสเกาหลีซึ่งจะมีรสชาติค่อนข้างหวานเปรี้ยวครับผมแล้วก็มีทอดมันกุ้งครับอันนี้ก็สูตรของทางร้านเหมือนกัน
สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะมารับประทานข้าวแกงกะหรี่สไตล์ไทยแบบแพรเนี่ยมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับผมร้านของเราเนี่ยครับจะตั้งอยู่ที่ตึกบ้านก้ามปูอโศกนะครับผมอยู่ข้างโรงพยาบาลจักษุรัตนินเลยครับผมอยู่ชั้นหนึ่งนะครับร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มครับนอกจากนี้คุณลูกค้าสามารถตาม Facebook Freddie RiceCurry - Asoke ได้นะครับผมทางร้านเรานอกจากนี้ก็ยังมีบริการส่งทาง Robinhood Grab แล้วก็ ไลน์ แมน ครับผม
อ่ มาที่ร้านก็จะบรรยากาศหนึ่งนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่ง Delivery ได้เช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแพรต้องขอตัวไปชิมก่อนค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณแพรขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจะกินค่ะ แพรมีทริคทายนิสัยเรื่องเพื่อนของคนที่ชอบกินข้าวแกงกะหรี่ค่ะ เขาบอกว่าคนที่ชอบกินข้าวแกงกะหรี่เนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆเลย แล้วก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์ในหมู่เพื่อนเอาไว้ค่ะ บอกเลยว่าตรงกับแพรมากๆค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวแพรขอมาเริ่มกินในตัว plant based ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เมนูนี้หมูกรอบจำแลงคั่วพริกเกลือ ไม่น่าเชื่อเลยนะคุณผู้ชมว่าเป็น meat zero ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของ texture เองหรือว่ารสชาติเองอะค่ะ คือเหมือนเนื้อสัตว์มากๆเลย เหมือนหมูกรอบเลย ซอสแกงกะหรี่อะไม่ต้องเผ็ดมากค่ะ เพราะว่าตัวท็อปปิ้งของเขาเนี่ยรสชาติจัดจ้านอยู่แล้วค่ะ พอกินคู่กับซอสแกงกะหรี่เผ็ดเบอร์นี้เนี่ยแพรว่ากำลังพอดีค่ะ ลองชิมเป็นหมูสับ plant based นะคะ เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ข้นค่ะ ตัวซอสแกงกะหรี่เปล่าๆอะค่ะ รสชาติอมเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มีกลิ่นของผลไม้จริงๆ เอาละค่ะ มาถึงคิวหมูกรอบจริงๆบ้าง นี่เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ออนเซ็นค่ะ สมแล้วค่ะที่เป็นเมนู signature ของร้านนี้ เราไม่เคยรู้เลยว่าข้าวแกงกะหรี่กินคู่กับไข่ออนเซ็นก็เข้ากันมากๆค่ะ พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าจะมีความหอมความมันของไข่เพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชาวออฟฟิศถูกใจกันไหมสำหรับ สาม ร้านอร่อยของทั้ง สาม ย่านที่แพนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าหากว่าถูกใจเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ